อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมไป มึงสัมมากับอะไร จงสัมไปกับอันนั้น มึงมากับผู้ใด มึงจงไปกับผู้นั้น
ดาว เป็นแฟนกับพลนะ
ได้สิ พลของดาว
พลอยนั่งสมาธิอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา พยายามทำใจให้เกิดสมาธิ แต่พลันเกิดลางร้ายขึ้น เมื่อจู่ๆมีดอาคมบนพานก็หล่นลงสู่พื้น เป็นสัญญาณว่าความสยองนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น พลอยลืมตาขึ้น รับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น
พี่พลอยพี่พลอยแย่แล้วพี่
โดยไม่ต้องรีรอ พลอยที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็รีบเตรียมของก่อนจะคว้าย่ามประจำตัวแล้วตามออกไป เมื่อไปถึงภาพที่อยู่ตรงหน้าก็ทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็นถึงกับผวา ตอนนี้ดาวกำลังใช้มือทั้งสองควักไส้และเครื่องในของพลออกมากินอย่างเอร็ดอร่อย
นี่คุณ หยุดใช้ร่างของเพื่อนฉันไปทำบาปเดี๋ยวนี้ จงรีบออกจากร่างของดาวไปซะ อย่าบังคับฉันนะ ฉันไม่อยากทำร้ายคุณ ออกไปจากร่างดาวซะ
มึงเก่งนักนะ
ผีร้ายตนนั้นแยกเขี้ยวใส่พลอยก่อนจะออกจากร่างของดาว มันปัดมีดอาคมของพลอยจนหลุดมือแล้วบีบคอของพลอยจนแน่น
พี่พลอย
แยมที่จะวิ่งเข้ามาช่วยกลับถูกผีตนนั้นผลักกระเด็นออกไปอีกทาง
คิดว่าอาคมหางแถวของมึง จะทำอะไรกูได้งั้นเหรอ น่าสมเพช ตายซะมึง
เมื่อพูดจบมันก็ยกกรงเล็บขึ้นมาหมายจะสังหารเธอ แต่แล้วผีตนนั้นกลับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าแยมได้ใช้ก้อนหินทุบไปที่ขวดของน้ำมันพรายจนแหลกมันจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปบีบคอแยมแทน ในวินาทีแห่งความเป็นความตายพลอยจึงรวบรวมกำลังที่มีหยิบมีดอาคมแล้ววิ่งไปปักที่กลางหัวของมัน
พลอยเอ้ย ขอให้หนู จงทำหน้าที่ ช่วยเหลือคนให้พ้นจากอำนาจมืดแห่งไสยศาสตร์ ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเครื่องรางของขลัง ตำรับตำรา คาถาอาคม ปู่ขอยกให้หนู ปู่อนุญาต ให้นำไปใช้ได้ทุกอย่าง เพื่อช่วยทุกคนต่อไป พลอยเอ้ย เอ็งมีบุญรักษาแท้ๆวันนี้เป็นวันพระ ประตูปรโลก เปิดในยามเที่ยงคืนเช่นวันนี้ ปู่จึงได้โอกาส ขอท่านลงมาเพื่อช่วยเหลือ และสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ต่อจากนี้ไป ปู่คงลงมาช่วยเหลืออะไรทุกครั้งไม่ได้แล้ว แต่หากต้องการคำปรึกษา ก็ให้นั่งสมาธิ แล้วนึกถึงปู่นะ พลอย
เมื่อพลอยถอนมีดอาคมออกจากหัวของผีตายท้องกลม ร่างนั้นก็สลายไปเป็นเถ้าถ่าน แล้วทุกอย่างจึงกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
อีพลอย มึงอีกแล้วเหรอ มึงทำลายน้ำมันพรายแปดผีของกูไป มึงกับกูต้องได้เห็นดีกันแน่ <laughs> ตอนนี้ กูยังไม่ได้ดวงวิญญาณ สักดวงมาสังเวย ให้กับท่านมหาเทวรูป เพราะมึง อีพลอยเพราะมึง มึงเป็นใคร ถึงสามารถทำลายอาคมของกูได้เป็นครั้งที่สอง ฮะ อีพลอย กูจะตามล้างแค้นมึง
เมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ดาวได้มาชวนพลอยและแยมให้ไปร่วมงานศพของพล เพื่อนสนิทที่สุดของพวกเขา
เป็นไงบ้างดาว แกไหวนะ
ฉันไหวฉันไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทันฟังพระสวดนะ
พี่ๆรอก่อนไปไม่รอกันเลย โอ๊ยปวดหัว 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 พี่ดาวจะไปไหนอะหยุดนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ